สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนครับ ก็เมื่อกี้ฝนตกหนักนะครับนี่ครับ น้ำหลาก เดี๋ยวเรามาดูปลากันครับ
อะไรน่ะ
เนี่ยเห็นไหมแป๊บเดียวนะ
แกเป็นแนวนั้นมึงต้องลง
ก็ไม่นานเองดิ
แนวนั้นเองด้วยแบบ บาง
ถ้าว่ามันนานมันก็จะมันต้องนั่งเฝ้าเลยนะ
โอ้ต้องเฝ้าอะ
พี่จะหนีเอาไปรอบนะดิ ตอนที่ฝนตก
ก็ดักเสร็จก็เอาไปแล้วรอบหนึ่ง
โอ้ งดงาม นี่
เนี่ยพอหลังๆดิน
โอ้
โอ้
มันจะไม่ค่อยนี่
จะเต็มถังแล้ว แค่นี้ ความบุ๊บลงไปพี่จะหนีเตะ กูดักตาย
นะ นี่
โอ
กำลังลงเล้ย
ไหน
แต่มันมีขี้หญ้าด้วยนะต้องไปเลือกเอา
อ้ว
โอ้เยอะ
ลูก โอ้
นะเอาถังมา
ทำไมลูก
ตัวใหญ่เข้า
โอ้ อืม
ก็จะเต็มถังแล้วเป็น โดดหนีออกมาก็มี
เรียกว่ามันแป๊บเดียวมันชนดาง
ก็ เต็มแล้ว
เต็มแล้ว
บอกแม่สิว่าแม่ทำปลาเห็ดเป็นแบบ
เออ นี่
ให้แม่ทำดิ
ยก 3-4 ครั้ง เมื่อกี้เอาไปรอบนึงแล้วอะ
เหรอ
โอ้เขาเรียกลูกปลาอะไรอะ
ปลาซิวปลา
ปลาซิว ลูกปลาซิว
ขาว
ปลาขาว
แป๊บเดียวเองนะ
ปลากำลังลง
ปลากำลังลง
โอ้ปลากำลังมานี่นะครับตรงท่อน้ำ
โอ้
นะ
เอาฝามา
น้ำกำลังนี่เลย
น้ำกำลังมา
พี่ดินมีไปดักตรงตาข่ายตรงท่อเนี่ยน้ำกำลังขึ้นเลย ว้าว เอาขึ้นก่อน
ตรงเขาเรียกตรง
นี่ฮะ ตักตรง โอ้
มาดักเมื่อกี้เนี่ย จริงอย่างหัวหามัน
ลองว่ามันไปดู
ปลาขาวปลากระดี
นี่
มีลูกปลาช่อนด้วย ปลากระทุงเหว
เนี่ย
นี่แหละเขาเรียกปลากระทุงเหว
อุ้ยแม่
แป๊บเดียว
มันก็มาลงอีก
เหรอน้ำมันกำลังมาไง
ก็แค่วิ่งกลับบ้านไปแล้วก็วิ่งกลับมาเนี่ย
สนุกสนาน
แป๊บเดียวมันกำลังไหลไปเอาไป
เอาไปไหน
ทำกิน
โอ้
เนี่ย
ทำอะไรอ่ะ
ทำอะไร
เอ้าหมกสิเป็นป่ะ
ทอ ดแทดอะไร
ดีกว่า
เออใช่
<laughs> มันลงอีกแล้วน่ะ
มีเหรอ
นั่นแหละ
ลงแล้วนั่นน่ะ จับขึ้นก็นี่น่ะ
โอ้ยเยอะเนาะ อุ้ยหรือว่าพี่ที่หนีสารไอ้นี่เกินไปพี่ที่หนีต้องเอาขึ้นมา
นี่ครับบรรยากาศ ก็ช่วงน้ำหลากนะครับ อะไรฮะ ดักปลา
ขึ้นเหรอ
โอ้เต็มเลย
ปลาลงปลาลง
นี่เต็มถังเลย
นี่เต็มอีกแล้วเนี่ย
ปลากำลังลง
ทำปลาเห็ด
โอ้ยมาจากไหนมาเยอะแยะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ทำปลาเห็ด
เอาไปเทสองรอบแล้ว
ทำปลาเห็ด
ปลาเล็กปลาน้อยเต็มเลย
โอ้
โอ
อยากเล่น้น้
ไปไม่ได้นะ
เอาไปเลยกำลังออกจากไร่จากนาเต็มไปหมด
โอ
อืม
เลยน้ำ
้มันตกไม่ใช่น้อยเนี่ย
ครับ
2 ชั่วโมงมั่ง
ตวดตวด
ปลาตุ้ม
ขนาดบ้านข้าไม่เคยท่วมยังท่วมเนาะเล่งเลยเห็นไหม
โอ้ที่ดิน
ปลาลอย
<laughs> ขี้ดิน นะ
โอ้ โห
ำปลาเปล่า
นี่ไม่ถึง 5 นาทีเนาะ
ปลา แป๊บเดียวเอง
ไหลไปไหนวะ
ที่ขยะ
มีขยะ
เต็มเลย
ดูไม่ใช่ปลา
ต้องไปเลือกอีก
เอาทำปลาเห็ด
เอาไปจำ เฮ้ยทำไงวะ
นะ
โอ้ยปลาน้อยเฮ้ย
ปลาน้อยแต่มา
เนี่ยเห็นไหม
ปลาซิวน้อย
ยังไม่ทันอะไรนี่เลยเนี่ย แค่รวบๆไป
ก็เยอะเลยอ่ะ
ที่ดินก็ไปครึ่งแข้ง
แต่ขี้ดินก็มาด้วยแหละ
ไปเขาไปดูน้ำก่อน
ตัวเล็กอยู่นี่นะ
เล็กต้องไปแล้ว
อยู่นี่แหละไม่ต้องไป
เก็บปลาก่อน
เออยกเยอะๆเลย
ยกเยอะๆไอ้นี่ก็ยุจัง
<laughs> อ่า
ว้าว ใครวะไอ้แต้มเหรอ ไม่กล้ามา
อ๋อเออด่างมันไว้อย่างนั้นแหละ
เตรียมเราขาวไม้พร้อมเลยนะ
ถ้าดินพุกในท่อนะ ไฟพวกเนี้ยพอมันน้ำมันแรงใช่ไหมมันคล้ายๆมันจะดิ้นสวน ดิ้นสวนแล้วพอน้ำดันปุ๊บ เตรียมยกเลย
น่ะ
นั่นไง
โอ้น่ารัก
กองโคม
ขยะ
เราต้องรีบเลยขยะ
ได้
ไปนั่นน่ะดึงขึ้นไม่ทันหรอกนะ
ก็เข้าท่อมาติดตรงนี้แหละ มาดักเอาตรงนี้
นี่
เอามาอีกแล้ว
เห็นหมาไหมเห็นหมาไหมเตรียมไฟนะเตรียมไฟ
เออ ทั้งคืนนะคืนนี้
ยก
โอ้ยนั่นโอ้ย ปั้นเลยเว้ย ตัว2 โล 3 โล
แล้วทำไมไม่เอาถังไปให้พี่นิด
มีดิ้นดิ้นอยู่
อืมใช่เปล่าไม่รู้น่าจะใช่แหละเสียงนั้นน่ะ
ปลาหมอใหญ่
อืม
มันไม่โตเท่าไหร่ปลาช่อนน้อยช่อนล็อก
อ๋อโอ้ยแรงมันเยอะไป
แต่ถ้าตัวโตนะมันพุ่งออกนี่แล้ว ตุ๋ม ฝั่งนี้ละพวกปลาช่อนนะ
ยังไงยังอยู่เลยน่ะ
ไหน
เฮ้ยไม่ต้องไปหามันหรอกเจอ
ตัวใหญ่อะ
ตัวใหญ่อะสิ
ตัวใหญ่อะตัวขาเป้งไง
เออ
มันทวนน้ำได้พวกเนี้ย
ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็พาทุกๆคนนะครับมาดูบรรยากาศ ของคนชนบทนะครับ ที่ทำมาหากินหาเลี้ยงชีพนะครับนี่นะครับ ก็จับปูจับปลานะครับ มารับประทานกัน ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ